พอกูจริงแล้วกูอะไรเตือนยินอยู่ใช้ไม่รับที่ ก็ปฏิบัติหน้าที่ก็อย่าวาดกันเลย หาเนอะ นายนี่ต้องแรงไงเหมือนเจเว่นต่อไป ไอ้เจ๊แยกตามด้านตรวจ พอรถจอดปั๊บ สวัสดีครับเจ้าหน้าที่ทางหลวงจังหวัดตรังยินดีต้อนรับครับ จะรับคดีเพิ่มไหมครับ ใช่อ๋อก็เป็นการก็เลยว่า แล้ววมติดร่างติดร่างกับเพื่อกูตื้อกว่ากูยอมติดกันนายแรงเพราะวันนั้น ยอมติดนู่เออ พอติดร่างปั๊บ ครบคำนวณกำหนดเดินออกจากร่างปั๊บก็มีแบบเทวิน โอกาสหน้าติดใหม่นะครับ ขอบคุณที่ใช้บริการรางจังหวัดตรังครับ ยังเป็นนอทำได้เป็น รวยต่อไปนั่งเกี่ยวกู นี่กูต่อไปใกล้แนวล่ำ ใกล้แนวล่ำเออ มือเปิดบริษัทเจอหนูนุ้ยมาร์เก็ตติ้ง เหนียวหลามทุกกระบอกไม่ต้องปอกกินได้เลย เอาลำกินเพราะไม่ใจจ้าง เราทำระบบลิปสติกอ่ะ เข้าใจไหมพอเรากินเรามุ่นตายตึงเหนียวหล่อวืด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  กินไม่หมดมุ่นวึบเหนียวรูปรอบ ปะ ทำไปวันเลยอ่ะ แต่มันโจอิชิตันได้ไหมมันยังเปลือ อิชิตันมีรหัสใต้ขวา เหนียวหลามมีรหัสใต้อุส หมายเลขแจ็คพอตอยู่ที่ใบกล้วยรองพอส ให้ท่านกอดเข้าสู่ระบบ เอ็น เอ็ม เอส เหนียวหลามบริษัทหนูนุ้ยมาร์เก็ตติ้งทุกกระบอกเวลาปอกจะได้ลุ้นลุ้นรางวัลรถเบนซ์ลุ้นว่าสุกหรือดิบ จ้อยปีงแคบๆเดี๋ยวร้อย น่าจะนะ อย่าไปปรำหรอก ทำงานที่ว่ามันพอแค่ได้ว่านั่นดิ ให้มันได้อื่นเร็วทำร้อยปลอนดนาการ เพราะนั้นมันเป็นเวร เวลาเขาก้าวเวรเราอย่าปลอนเลย ไปปลอนเวลาเคยมาอยู่เวรดู การเราไปอุกปลอนของผู้อื่นนี่มันเป็นบาปลูก ถึงรวยก็รวยแบบไม่บายใจรวยแบบตุก เข้าใจไหมมันไม่ได้มาโดยความบริสุทธิ์ ฮะ ทีนี้มันไม่ได้ปะนั้นมันเป็นกรรม เพื่อพอนายนู่นนุยมันตกยิงตายไม่เจอกับพอผมเป็นนายเจื้อ เจอเปลือเจอเยือน ก็เรียกว่าเยือน เชื่อเยือนกับได้เมียอยู่เมืองเพชรตกยิงปนก็เรียกว่าเยือนเมียเพชรเยือนเมียเพชร อ๋อสมควรตกยิงแล้วกันเยือนเมียเพชร พอนุกไก่โจมานู่นนี่เลยที่ ปริจาตมากราบปาน แล้วนู้อาพระคุณเจ้าแล้วน้อง นางเอ้ย และปริชาติมากราบบาทพระคุณเจ้าโปรดสงสารกับลูกสาว ที่นูข้ามาซาลา ในบ้านเมืองของนูไกลนรามีแต่จอมยักษ์รา จะมาฆ่าบิดอนแล้วก็ตัดขาลวงตาเอ้ย ว่าจำใจ มาก็รอ
ท่านอาจารย์โปรดช่วยเหลือลูกด้วย หนูนี่ชื่อปริชาติค่ะเป็นธิดาสาวแห่งเมืองของพระยาวัย อยู่ไกลนราประเทศเจ้าค่ะ ยักษ์นนทชิตมันจะมาเอาหนูไปเป็นเมียมัน ถ้าหนูไม่ยอมพ่อหนูตายแน่ ตอนนี้เสด็จพ่อประกาศว่าใครมีอำนาจมีความสามารถปราบยักษ์ได้จะมอบหนูอะให้เป็นเมียของคนคนนั้นค่ะ
มีนะไม่ลูกคนที่มาปราบยักษ์
มีแล้ว
ก็ยัง
ก็ชื่อพระยาไขเหล็กค่ะ
ยังกรอนัดเลยเจ้านี้ เพิ่มนี่ยักษ์มาตาเคยเล็ก กันเยียวยักษ์ กะก้องมันไม่เล็ก กัน